สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้มากินกาแฟกับคุณนายเจนนี่ แล้วก็มีการถ่ายทำหนังอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมให้ดูนะ ข้างหน้านะ ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน แต่ไม่รู้เขาถ่ายทำอะไรนะ อ๋อ มันมีนักรบด้วยข้างหน้า นักรบโรมัน ไม่รู้เขาให้ให้เดินไปถ่ายหรือเปล่ายังไม่กล้านะ แต่ก็มีนักรบเต็มเลย แล้วแอบเดินไปดู แอบกินอาหารของเขาอีก จักแมนบ่แมนเนาะ บ่แมนหรอกครับวะ เดี๋ยวย้ายไปถ่ายหม่องใหม่เนาะคิดว่า
แต่ว่ากล้องเขาไปหาเลยนะแต่ว่าพวกไอ้แต่งสูทก็คือออกไปข้างนอก
อืม เสียดายเมื่อกี้ไปถ่ายแล้ว
เสียดาย
นี่เขาย้ายลงลงถ่ายมาฝั่งนี้แล้ว เมื่อก่อนถ่ายอยู่ฝั่งโน้น It's filming location Abbey.
Hi guys, if you're walking, you just
Yeah. Yeah. อ๋อเขามาตั้งถ่ายทำหนัง
ยางผ่านกล้องบ่ได้
นี่ครับ
เอาเนี่ยเอาเอา ฮะ เอานี่นั่งดีครับ
อากาศดีดีพี่น้อง เขามาขอว่าไงมาปิดสิถ่ายเขาขอเราขอหมื่นหนึ่ง
บอกเขาให้ยัง
คนที่หายสามพันไม่สิได้
อ่า
เพราะไอ้สปงสปามันมีมันมันรายได้ดีกว่านั่นนี่
อ๋อ พิสปาเนี่ย
อืมเธอจะมาขอปิด
อืมวันนี้พ่อจะมุง
นุ่งส่ง
นุ่งส่งผู้เฒ่า
เห็นส่งยังสี่หนังมากละ
โอ้ดีใจนอนจังยังไง
อืมอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยของโปรด
เธอ
นะ
กับข้าวจะทำอะไรกันนะกันหนาดูทั้งยำทั้งขนมจีนพอแล้ว
ก็กิน
ของโปรดฉันเลยนะนี่
เดี๋ยวค่อยตำก็ได้
เดี๋ยว เออโอเค
ยำไหมคะ
อ่า sleep
ยำแซ่บ
เดี๋ยวโนรีตามมา
sleep อ่า sleep เลยอ่า
ชวนพี่โจพี่โจบอกแกเหนื่อยกินเหล้าปะนะ
อ่า แล้วที sleep เนี่ยนอน sleep now อ่า
แกว่าแกเหนื่อยกินเหล้า
<laughs>
แกยังเมาอยู่เลยวะ
มันเมา
เมาตากิล่า
ค่อยนั่งค่อยนั่งตากแดดเด้อ
นางได้เงินเหรอ
ได้อยู่สองร้อยกว่า
อ๋อ ได้หรือเสีย
โนรีก็จะมาเหรอ
ฮะ
โนรีจะมา
ใช่ นางจะมาเล่นดัมมี่ ฮะ เนี่ยป๋าไง
เล่นกับป่านี่ไงเทอร์โบเทอร์โบเทอร์โบ ดู
อาหาป๋าดัมมี่
พอแล้วจ้าพอแล้ว
โอ้
ป๋า
ค่ะ
กระโดดขาเดียว <laughs>
เข้างานกี่โมง
ไปบ่ายสามเราโทรไปถามเขา
เหรอ
เทอร์โบกระโดดขาเดียวเหรอ
เอ้าหนูเข้าใจวันจันทร์มันปิดนะน่ะร้านอ่ะ
อะ
ไม่ไม่ไม่เขาทำแก๊สซ่อมแก๊สเปลี่ยนเปลี่ยนหัวหมดเลยฉันคิดว่าคงไม่เสร็จอ่ะ
เหรอ
นางดีใจได้เจอ
อ๋อ ก็เลยเขาก็เลยปิดครึ่งวัน
เพื่อน
ใช่
ใช่ไหม
ถ้าเสร็จก็คือไปทำรอบเย็น
เทอร์โบ
มามามา
ไป
เดี๋ยวหนูเออเปิดไฟแรงให้เลยนะ
ดู
ฉันอ่า ฉันทำไอ้นี่
หิว
นึ่งข้าวไว้อยู่
นึ่งข้าวกินกับอะไร
เขาบอกว่าเขาจะเข้าในทาว
นอนแล้วใช่ไหมเทอร์โบ
นะไปส่งเอกสารเข้าในทาวแล้วจะไป
เทอร์โบนอนแล้วใช่ไหม
ก็บอกกับยายเมื่อวาน
ซื้อ
นอนแล้วใช่ไหม
ยายไม่ได้บอกก็เลยจะนึ่ง
ซื้อกับข้าวมาด้วยเขาว่าฉันกลับไปเมื่อคืนนี้ฉันก็ไปแช่ข้าว
นอนแล้วใช่ไหม
ลงไป
เพราะมันเป็นปาร์ตี้เด็กไง
เชื่อบ่ ลงข้างล่างเธออะ
ตัวนี้ใช้มือนะคะ
ได้เลย
ผักเนี่ยใช้มือ
เด็กไม่ชอบกินของหวานเนาะ
หนูอะไรมันก็ไม่ชอบกินหนูตื่นเช้ามาของไอ้ที่ว่าทำให้มันมันก็
นอนลง นอนลง
ทิ้ง เรียนลงขยะหมดเลย
นอนลง
กินเสร็จแล้วก็เดินก่อนจะกินก็เดิน
นอน นอนนอน นอนนอนนอน
ถามไอ้เจ๊เอ่อถามแฮร์รี่บอกแฮร์รี่
โอเคโอเคนอน
เอาตัก
ตักเลย
ตักเอง
ที่ไปบ้านฉันนะฉันบริการทุกอย่าง
เออใช่เนาะ
เอาไปนั่งเอาไปนั่ง
โอ้โคตร complain เลยอะ
โอ้ทำไมเธอ เธอชอบหรือไม่ชอบฉันเนี่ยให้ฉันกินตีนเยอะขนาดนี้เลย โอเคค่ะพอแล้ว
เห็นรถคิดว่าไปเค้กอยู่
จะหันหัวรถกลับแล้ว
ใช่ไหม
ไม่ต้องไปหรอกสามีนางอยู่
หัวหนูมีรถตั้งสามสี่คันป่ะ หลังบ้านมันจอดสองคันสามคัน
กลัวเขาว่ากลัวเขาว่าเอ้าชูชูฉันมาชู
ชูมาอีกแล้วมันหัวเราะอยู่
มาอีกแล้ว
อืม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 มึง
ฉันฉันก็รู้สึกแบบนึกออกไหมเก่งๆเหมือนกันนะ
มีแนวกิน
ไออาฟีพูดมันหัวเราะกากเลย อายายมา
เออเดี๋ยวพี่ไปตักเอาเอง
โอเค
ฉันอะเก่ง
เอ้าพี่ตั๊กไม่กินไอ้นี่เหรอ
โอ้ยนั่นของโปรดเขา
ของโปรดฉัน
เอาเหรอ
เอาจานมาใส่กระดูก
เอาไหมหนูตักให้
อืมเอานี่ก่อน
โอเค
ใครอยากก็ไปหยิบเอาเด้อ
เป็นไงบ้าง
อร่อย
ไอปลาซีบัสนั่นน่ะ
นะ
ใส่ปลาซีบัสสองตัว
อืม ยังดีเลยเหรอ
นอนนอนนอนเธอโบนอนลูก
เออปลาซีบัส
เอาเธอแต่ไปไหน
เธอไม่ต้องไอ้นี่นอน
โทษนะหนูเอามือหยิบหนูล้างมือแล้วนะ
โอ้ตกล้างมือแล้ว มาถึงยังไม่พูดพร่ำพำเพลงเลยกินเลย
ใช่
อ๋อกลัวไงเมียฉันสวยเอาสวยเอาตอนนี้
อืม เห็นเป็นหุ่นตี
อืม
ตะเค้กหัวเราะกา
ยิ่งไปนู่นไปสัมภาษณ์พี่ต๋องอีกฉันก็เลยแบบโอ้อะไรเนี่ย บอกก็ไปคนเดียวไม่กล้าไปเลยนะ
เขาบอกอ่าสไตล์พี่ต๋องใช่ไหมเขาออกออกเลยใช่ไหม
อืม อืม
โหพี่กินเยอะมากเลย
แต่สไตล์พี่ทักยังคือแบบ
ดูของพี่ดิ
โอ้โหนั่นแหละ
ของโปรด
อันนี้ ไอสไตล์นครสวรรค์เลยนะเนี่ยหนูทำอ่ะ
เนื้อแน่นมากเลยเนื้อปลาซิบาสด้วย
ซีบาสสองตัว
อืม
โอ้
นี่เดี๋ยวตรงนี้ออกก็โอเคแล้วเธออ่ะ
อืมให้มันอยู่นะเดี๋ยวออกมาก
อืม
ขี้เกียจตอบคำถาม
หน้าลงแล้ว
เออ
จริงๆหน้าเธออะลงหมดแล้ว
อืม
หน้าไม่ทันสมัย
ตอบคำถามเยอะมาก
เธอไม่ต้อง ให้มันในนี่กับเธอไปกว่านี้ก่อนแล้วค่อยขายนะ
เหรอ
จะไปเล่นตัวไหนมา
ใช่ไหม <laughs> จะไปเล่นตัวไหนมา
เห็นไหม
เอาทุเรียน
เออ
ตรงหน้าเปลี่ยนเลยเนาะ
ไหม
เออ ไอ้ โนรียังทักเลย น้ำแค่ผอมลงเปล่าวะน่ะ บอกดูหน้ารู้เลย อืม
ดื่มปกติขนาดเธอดื่มปกตินะแต่ว่าจะไม่กินแป้งนะ
อืมหนูจะลดแป้ง
อืม
แต่เป็นบางวัน
ซื้อร้านไหนเนี่ย
อืม
ปลาหมึกเนี่ย
ร้านป๋าเอ้ยร้านป้า
โอ้สี่สองปอนด์กว่าเลยเหรอ
อืม
เซนบุรีมันแค่ปอนด์
เอมิลี่ปอนด์เก้าห้า
ปอนด์เก้าห้า
ขวดแบบนี้เลยใช่ไหม
อืมก็นี่แหละน้ำปลาตัวนี้เลยถ้าเธอไปเธอก็ซื้อเอา
อืม
น้ำปลาตาปลาหมึกเลยที่เซนบุรีอ่ะ โอ้โหดูค่อยกิน
ส่วนมากหนูจะ หนูจะซื้อขวดพลาสติก
พลาสติกมันจะไม่ไอ้นี่
พลาสติกมันเป็นทิพรสเลยอันนี้ก็มี
เนาะ มันจะ ไม่รู้อ่ะรสชาติ หนูชอบขวดพลาสติกมากกว่า
เอาวันนี้หยุด
อืม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
ป๋าตอนแรกหนู request เขาแค่สองวัน มันบอก really หนูหนูแล้วตอนนี้มันก็เลยตอบมาบอกว่า ฉัน promise ฉันจะไม่ให้เธอทำความสะอาดแล้ว <laughs> หนูก็เลยบอกโอเคเธอ
เป็นถึงไอ้นี่ไปให้ทำความสะอาด มันก็ยังไงป้าป้าหยิบไอ้กระโถน้ำตาลมาหน่อย
นางบอกว่า I need นางบอกว่า I need you your team leader เขาว่า
อยากได้ทีมดูก็ เลี้ยงฉันดีๆหน่อยบอกไม่ใช่ใช้ฉันไปทำความสะอาด
พี่รัก ไปสมัครเล็กๆสักไอ้อ้ำมันจะออกอ่ะ เอาไปทำเล่นๆกับหนู ไม่ไม่ต้องไปแย่งไปไม่ต้องไปแย่งไปชิงเหรอ
หยิบโถน้ำตาลมาด้วย
ตัวนี้มันชูรสน้ำตาลอยู่ไหน
ป๋าน้ำตาลอยู่ตรงเนี้ยป๋า
อยู่ไหน
น่ะ ชูก้า
อยู่ฝั่งนี้
กระป๋องกลาง
เนี่ย
นะ อืมหนูใส่น้ำตาลไปเยอะอยู่นะแสดงว่ากินหวานเหรอ
ไม่ใช่ต้องการน้ำตาล
อืม
เอาทำไมต้องเขียนติดไว้ด้วยเอามันมีกระปุกของมันต่างหากด้วยเหรอ
ใช่ มันเป็นไอ้ tea sugar แล้วก็ coffee
ผักไม่หวานเนาะ
อืม
เห็นรถผัวเธอจอดอยู่ตกใจหมดเลยทัก
ดูกลัวเลย
รถกันมีมันมีมาก เข้ามามีได้
มันก็ขำ ขำที่ลุงมันพูดเนาะ เพราะแกเห็นพี่แอนดูแล้วไง
อืม
โอ้อีอีอี partner ชูช
ท่อ
ค่อยกินหมดนะเนี่ย
ป๋ากินไข่ด้วย ไม่กินไข่เหรอ
เพราะอยากกินมัน
อาทิตย์ที่จะทำกี่วัน
หนูลงสี่วันแล้วเนี่ยไอ
อ๋อ
week เนี่ย เอ่อลงอังคารถึงศุกร์
วันพุธฉันหยุด
ยุดทั้งสองอยู่บ่
อืม บอกเลยว่าบอกไว้เลยว่าวันพุธว่า ถ้าใครมีธุระก็มาเปลี่ยนเอา เรื่องเปลี่ยนก็ไม่มีปัญหาเปลี่ยนวันหยุดเขาว่า
ยายไข่ด้วย ป่าหนูลืมพริกเลยว่ะ
ไม่พริกเอา
เนี่ย
ขนาดยังเผ็ดไม่พอเหรอ
โนรีบอกทำให้เผ็ดเลยนะ
นูรีเขากินเผ็ดไหม
โอ้ย จะไม่ต้องไปพูดถึงเลยพี่ทักโนรีอ่ะ ดูมันเขาทำกับข้าวให้ไอ้ยายตู่ไปบ้านดิว่าเอาไปร้านสิ ใครจะไปกินกับเขาได้
ใช่นางกินเผ็ด
โอ้ยนางกินเผ็ด แค่ซดคำเดียวนี้ก็ไปแล้ว
เดี๋ยวนี้ ยายตู่ก็ลงนุ่น full time เลย
ไอ้นู่
เดี๋ยวก็ขึ้นเป็น sous chef
โอ้ไปเลย
โอ้โหชูเชฟไทคูนได้เอาไปเลยค่ะ
don't care don't care ช่วงนี้ไม่ไอ้นี่
ไม่อิน
อืม
เดินเข้าไปวันนั้นยังไม่อันนั่นเลย ถ้าไม่จำเป็นจะไม่เข้า
ไทคูนอ่ะ
อืม
ใครอยากเป็นอะไรก็เป็นเลยช่วงนี้ แล้วผู้จัดการคนนี้ยังอยู่
อืม
นางเข้าบ่อยคือพวกเราอยู่เฉยๆเหรอ
เมื่อไรทักมันเข้าไปให้เขาตายอันนี้ให้เฉยๆหรอก
ให้สามีไอ้แจงไง
อืม อร่อย
อีตอนที่ว่ามันใช้หนูขึ้นไปทำความสะอาด
เทอร์โบมันก็อยู่เฉย
หลังจากวันนั้นหนู search หางานใหม่ ที่อีทัก หนูหนูสมัครไปเยอะ ไปไปขึ้นไอ้ตรงบิโต้หนูก็ เฮ้ย มัน apply มา แล้วมันตอบไอ้มีไอ้มันตอบมาผัวหนูบอกว่า มันอยู่บิโต้นี่ว่าเออ เธอจะไปได้ยังไง
ๆเอาแล้วไอเนี่ย อีชูอี